วัสดีพี่น้อง แม่น้องบิ๊กจะพามาเก็บเห็ดเผาะ เก็บเห็ดเผาะ เห็ดเผาะ แล้วแม่น้องบิ๊กจะเอาให้เบิ่งเด้อ เนี่ยพี่น้องเห็ดเผาะมันเป็นเห็ดเผาะฝ้ายเห็นบ่ ผุกล้วยหน่วยอยู่ ที่เป็นเหยื่อเป็นใยอยู่พี่น้อง นี่เห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะฝ้ายนี่พี่น้อง เห็ดเผาะฝ้ายมันสิเป็นสีขาวๆ เห็ดเผาะฝ้ายเด้อนี่พี่น้องเอ๋ย เห็นบ่ ไข่โอโลเอเล เห็ดเผาะฝ้ายนะคะ มาเก็บเห็ดเผาะฝ้ายนำกันกับแม่น้องบิ๊ก เห็ดเผาะฝ้าย ไข่ใหญ่ๆเลย ไข่ใหญ่ๆพี่น้อง นะ ไข่ใหญ่บ่ เห็ดเผาะฝ้าย ไข่ใหญ่ๆ เป็นยวงเป็นใยอยู่พี่น้องเอ๋ย เห็ดเผาะฝ้ายมันสิเบิ่งง่ายๆเนาะพี่น้อง ออกตลอดล่ะ นำคันแทนา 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 นำต้นกุงนี่พี่น้อง มันสิออก คันแทนาที่มันเป็นต้นกุง สิเป็นเห็ดเผาะออก พี่น้อง ไข่ใหญ่ๆ คลิปนี้แม่น้องบิ๊กก็สิพอแค่นี้ก่อนเด้อจ้า